สวัสดีค่ะ ทานข้าวเย็นนะคะ ผัดหน่อไม้ดองใส่หมูสับค่ะ แล้วก็มีห่อหมกปลาด้วยค่ะ แล้วก็มีปลาซิวทอดด้วย แล้วก็มีลำไยด้วยนะคะ กินกับข้าวอ่ะ เคยได้ยินไหมคะ ว่ากินกับข้าวอ่ะ รอเพื่อนๆทุกคนรอไปกินดูนะคะ อร่อยค่ะ กินกับข้าวก็อร่อยนะคะ ช่วงนี้ลำไยก็ออกเยอะมากเลยค่ะ เนี่ย โลละ 20 บาท 25 บาทค่ะ อร่อยนะคะ กินกับลำไยด้วย